สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
บี เอ็น เค สี่สิบแปด เออ ผู้ชอบที่เฮงก็คือพวกเราตลอดเลยอ่ะ พวกเราไม่ใช่นะ แต่วันนี้พวกเราจะมา React บี เอ็น เค สี่สิบแปด สี่สิบแปด นะคะ ซึ่งซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่ สิบสี่ แล้ว วันนี้ขอพ่วงคลิปหน่อย ยูนิตอีลาหน่อย ซิงเกิลที่ สอง แล้ว ขอดูตัวซิงเกิล สิบสี่ ของวงหลักก่อนนะคือ
ได้
บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะคะ กับเพลงที่ชื่อว่าสัญญานะ
สัญญานะ
ได้ยินว่าซิงเกิลนี้ในตัว MV เนี่ยนะ จะรวบรวมการเดินทางของ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ตลอด หก ปีที่ผ่านมา
ใช
โอ้ย
่
แล้วก็จะมีแบบว่า Easter egg เอา สิบสาม ซิงเกิลอะมาอยู่ใน MV นี้ทั้งหมดเลย
ไม่
เดี๋ยวเรามาแบบว่าทดสอบความเป็นแฟนพันธุ์แท้ บี เอ็น เค กันหน่อย ว่าจะมอง
แรงมาก
ว่าจะมองเห็น Easter egg อะไรบ้าง ซึ่งเซมบัสสึของเพลงนี้เนาะก็มี center เป็นเชอปาง
โอ
อ่า
้
เชอปางก็คืออย่างที่เรารู้กันอยู่ดีว่าคือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็น branding ของ บี เอ็น เค สี่สิบแปดมาก
เออจริง
แน่นอน
เนาะเออหกปีกับการเดินทางอะ่ะ
โอ้ย
เออกลับมาเป็น center อีกครั้งหนึ่งสำหรับเพลงสัญญานะนะคะ ไปดูกัน
เออ
เสาชิงช้าไง สัญลักษณ์ไง บี เอ็น เค อ่ะ
คุกกี้เสียง Thai
อุ้ย
อุ้ย
พร้อมแล้ว พร้อมไหม
บี เค พร้อม
ไปกัน
ว้าว
โอ้โห
ลานคนเมืองงานหน้าวัดสุทัศน์
ฝากคืนวันดีๆที่เรามีกันมา
เออ
เรื่องราวระหว่างเรานั้นยังคง
พาหุรัตน์
เออ
เดิมทุกเวลาคำว่ารักเพียงเธอยัง
นี่มี Easter egg หลายอย่างแล้วนะที่ผ่านไปเนี่ย
ไม่ต้องพูด
จา
น่าจะชุด
มากมายก็
บาจา
น้องๆด้วย
เข้าใจใช่ไหม
ใช่ชุด
ฝากภาพความทรงจำ
อันนี้
เฮ้ย
ว่าเธอเป็นยังไง
นั้นปะบัตรทองปะ
จากวันที่อ่อนล้าจนถึงวันยิ้มกันใหม่ ไม่เคยเสียใจเลยที่
โอ้ยชอบความภายนอกอ่ะ
เธอไว้ และบันทึกเรื่องราวเหล่านั้นในใจ
สะพาน
กรุงเทพดูเย็นเลยอ่ะ
ขอบคุณนะที่มาเจอกัน ฝันที่มากกว่าฝัน ฉันและเธอ
อ่านี่ก็ Easter egg
ผูกพันอย่างลึกซึ้งไม่ใครๆบทชีวิต
หรือเปล่า นี่ก็ Easter egg
โอ้
เปลี่ยนแปลงต่อไป
ค่ะ
ย
ขอให้ที่ตรงนี้ยังมีเราได้ไหม ขอให้เรา
จีเจ
ดูแลกันและกัน
น่ารักเนาะ
อ่า
เออ
ขอฝากได้ไหมให้รักกันต่อ จับมือกันอย่างนี้
โอ้ยพี่เชอร์ทำผมลงเมื่อกี้
นานๆไม่ว่าเป็นอย่างไร
น่ารักมากเลยอ่ะ
ก็ตามจะดูแลห่วงใยเหมือนเดิม
ยี่
ได้ไหมว่าฉันไม่เปลี่ยน
อ่ะ
เกี่ยวกับการรู้สึกเหงาฉันขอรับฝากเธอเช่นกันมีเธอข้างฉันทุกเวลา
ปุบปับดังป๊อปคอนแตก อ่า
อ่า เยาวราช
ไม่ค่อยลงตัวอาจจะไม่ค่อยสดใสก็ไม่ใช่ว่ามืดมัวอาจไม่สมบูรณ์แบบที่จิตใจอยากมองเห็น
ไฟเขียวไปต่อเลยจ้า อ่าลูกบอลนี่ก็ใช่
แต่สิ่งนั้นบางทีก็มีเสน่ห์แค่ยอมรับและลองเปิดใจ
อุ้ยใส่ลุง
มองตัวตนข้างใน
อ้าน้องเป
เห็นความรักตอนนั้นอาจเป็นเพชรที่รังใดดูคล้ายๆว่าเข้าไม่ถึงแท้ที่จริงง่ายได้กว่าที่ เธอคิดไว้ มันคือความงดงามที่ฉันทำและรัก ขอฝากได้ไหมให้รักกัน
แสงดีมากเลยอ่ะ
อยู่ด้วยกันอย่างนี้นานๆไม่ว่าเป็นอย่างไรก็ตาม
โอ้
จะดูแลห่วงใยเหมือนเดิ
สวยมาก
ม
อุ้ย
รับปากได้ไหมว่าจะไม่เปลี่ยน
พี่ตามน้อง
เกี่ยวก้อยกันและสัญญา ฉันขอรับฝากเธอเช่นกันมีเธอข้างฉันทุกเวลา
ๆสวยมากอ่ะ
แว่นขาวอันนั้นอ่ะ
เฮ้ยแฟนคลับจริงๆด้วยใช่ปะ
ที่ขาวๆน่ะ ใช่ใช่ใช่ เขาเชิญชวน
เอ็นดู เหมือนตอนคุกกี้เสียง Thai เลยอ่ะ
ฟอร์ตีเอโอ้เลิศสวยอ่ะ มีเวทีด้วยอ่ะ
เพราะเธอนั้นเป็นคนสำคัญมีกันและกันทุกเวลา
เพราะเธอนั้นเป็นคนสำคัญมีกันและกันทุกเวลา กี่ชุดเนี่ย อันเนี้ยวิ่งกันแต่ Thai
กอดด้วยนะ
โอ้ยจะร้องไห้อ่ะ
โอ้ย
จะร้องไห้อ่ะ
จากวันนั้นถึงวันนี้อ่ะ
อยู่ด้วยกันอย่างนี้นานๆไม่ว่าเป็นอย่างไรก็ตาม จะดูแลห่วงใยเหมือนเดิม รับปากได้ไหมว่าจะไม่เปลี่ยน เกี่ยวก้อยกันและสัญญา ฉันขอรับฝากเธอเช่นกันมีเธอข้างฉันทุกเวลา
อันนี้ไงที่ช็อตเปิด โอ้ย gen หนึ่งสู่ gen สองสามสี่
เพราะเธอนั้นเป็นคนสำคัญมีกันและกันทุกเวลา
โอ้ย
เอาเขาโบกมือทำไมอ่ะ
ก็
ตกใจอยู่นะ
เสียปาก
หรอ
ใช่
เออ
ฉันตกข่าวเหรอ
ใช่ประกาศ
เขาแก๊สแล้วเหรอ
ใช่แกแล้วฉันอยู่นี่ไง
แล้วเออแก๊สแล้วก็เลยแบบที่บอกว่าที่บอกว่าร้องไห้เพราะว่าเนี่ยพอเราได้ดู เอ็ม วี แล้วโอ้ย มันใช่เลยอ่ะ
ฝาก
ใช่แก
เออฟัง
ฝากด้วยนะ
แล้ว
นะ
ใช่
อ๋อเป็น
สัญญานะ
เป็นแบบซิงเกิลอำลาพี่เชอร์ด้วยเหรอหกปีอ่ะอ๋อฉัน
เออ
ร้องไห้อ่ะ
ฉันไม่รู้
อ่า
ฉันเป็นฉันเป็นโอตะปลอม ฉันเป็นแฟนปลอม
เฮ้ยหรอ
ฉันฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ตามภาษาพวกเราอ่ะแบบ
เออ
เห็นอะไรก็ไม่กล้าดูอ่ะ
ติดตามแค่ เอออย่างเงี้ยแต่ว่าติดตามแค่อย่างที่บอกติดตามแค่ผลงานเพลงอะไรเงี้ยก็เลยไม่รู้อะไรมากอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
แล้วพี่เชอร์เป็นเป็น เป็นกาวได้ดีมากเลยนะรู้สึกว่ารู้สึกว่าเรามันสามารถแบบเป็นสะพานเชื่อมต่อให้แบบรุ่นสู่รุ่นได้อะไรอย่างเงี้
จริง กูร้องไห้เลย
เออ
ย เออณเพลงนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเขาก็ทำหน้าที่เขาได้เต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้ว
อ่า
อะไรเงี้ยทำให้ ทำให้คนที่อาจจะไม่ได้รู้จัก gen gen อื่นน่ะที่แบบว่าเราอาจจะมีความสัมพันธ์กับ gen หนึ่งมากๆอะไรเงี้ยทำให้เราได้รู้จัก
เออเออ
gen อื่นๆพอพี่เชอร์
อืม
อ่าอืม
เป็นส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยด้วย
ใช่
เป็น branding
อะไรเงี้ย
เออ เพราะว่าหลังจากที่ gen หนึ่งแก๊สกันไปแบบว่ายกขยงบ่ายสามโมงเนี่ยนะ
อืม
เข้าใจปะแฟนแฟนแฟนเออสั่นคลอนนะ
สั่นคลอนนะเอาจริงนะฉันฉันรู้สึกได้เลยนะว่าสี่แปดสั่นคลอนแบบ
สั่นคลอนก็ต้องมา reboot อ่ะ
แฟนคลับก็รู้สึกแบบ ยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางคนเขาก็อะอย่างเหมือนเราอย่างเงี้ยแบบเป็นแฟนคลับของค่ายไหนสักค่ายอ่ะ
อืม
บางคนก็ keep main ไง
เออบางคนเขาก็แบบว่าอ้าวเมนไม่อยู่เราก็ไม่รู้จะดูใครต่ออะไรอย่างเงี้ย
เออ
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 อย่างผมดู เอ็ม วี เต็มๆอ่ะน้องๆ gen สี่ไงยังจำหน้าน้องบางคนไม่ได้อะไรเงี้ยจะหมายถึงว่ามันสลับกันอ่ะ
อืม
มันชื่อเอยอะไรเอยอ่ะเออเข้าใจปะคือ
ก็เหมือนตอนเราทำเจนหนึ่งแหละเราก็ใช้เวลาในการแบบรู้จักทุกคนน่ะ
เออ
อืม
กว่าจะเราจะรู้จักเจนหนึ่งเกือบครบอ่ะ
ก็ต้อง ใช
มันก็ใช้เวลาเออมันก็ใช้เวลา
ก็ห่กปี <laughs> หกปีในการจำเจนหนึ่งให้แบบ
เออ
จำได้จริงๆอ่ะ
ใช่ว่าเอ้ยน้องคนนี้อ๋อเล่นอันนี้มีผลงานอันนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะรู้จักอ่ะ
อืม เออ
เดี๋ยวลองมาดูอ่าตัว Easter egg กันหน่อย ว่ามีอะไรบ้าง สัญญานะสัญ
สัญญานะ
สัญญานะว่าจะกลับมา react เรื่อยๆ
โอ้
อันนี้สมุดแฟ้ม
อุ้ย
เฮ้ย
เพลงแรกเลย เพลงที่แบบว่ามีแบบว่าเป็นวิดีโอออกมาเพลงแรกเลยแรก ๆ เลยก็คือ I I Takata ไง อันนี้
อืมคุกกี้เสียงทาย
ที่เสียงไทย
ช่วงท้าย เอ็ม วี
ฟอร์จูนคุกกี
คุกกี้เสีย้งไทยไง อันนี้ลูกบอลจากซิงเกิลที่สามวันแรกเนาะ เออ อ่ะอันนี้ช่อดอกไม้
ใช่
จากเธอคือเมโลดี้นะคะ
เมโลดี้
เมโลดี้เมโลดี้
อันนี้ยานอวกาศจาก บี เอ็น เค Festival ซิงเกิลที่ห้า
โหอันเล็กมากต้องต้องแบบว่าซูมสุดฤทธิ์เลยเนาะ
อืม
ใช่ ติดในกระเป๋าอะไรเงี้ย แต่แฟนๆก็จะเห็นเลย
เออ เขาคงรู้จัก
อันนี้ทีวีจาก Beginner ไง
เออใช
เอ่อ
ซิงเกิลแรกที่หลังจากเลือกตั้งที่พี่เชอร์ได้ที่หนึ่ง
อ่
อืม
เอ
า
อ อ่ะ ซิงเกิลที่เจ็ดไง เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไง
ดินแดนแสน
เออเจ็ดสิบเจ็ด
เออแผนที่ไง
วิเศษ
เออแผนที่ไง
ดินแดนแสนวิเศษ
ที่เรานึกว่าสแตมเซเว่นอะ
เออใช่ใช่ใช่
อ่ะ ซิงเกิลที่แปด High Tension ไง รถตุ๊กๆ
ไอเทนชั่น
แล้วเขาตกแต่งมาเหมือนของของ High Tension เลย
อ่า
เออเออคันเดียวกัน
เออ
ไอเทนชั่น
บ้า
อ่ะ ซิงเกิลที่เก้าปุกปับดังป๊อปคอร์น
ปุบปับดังป๊อปคอร์นแตก
ปอกคอนแตก
แตกไง
แบบดังดีอะดีอะ
เออ ซิงเกิลที่สิบ เอาเป็นชุด
เบียร์
ดีอะดีอะ
นี่มาแค่แขนเสื้อ
สี
อะใช
นิดเดียวเอง่อ่ะ
สีเป็นสีชุดนี่
เอาสี่
แล้วก็
อ่
ชุด
นี่ไงดีอะ
า
เออ
ดีอะดีอะ
นี่
อ่า มีท่าด้วยสิบเอ็ด
นี่ไงชุด
เอาสิบเอ็ดมีสองอัน มีมงกุฎดอกไม้กับลูกบอล
อืม
อ่
สีส้ม
อื
า
ม
ลูกบอลที่อยู่ในสระน้ำนะ
อืม
ไซโยนาระ
เออ จริงๆมีนี่ด้วย กล้องส่องทางไกลด้วยนะ
อ่า
แฟนคลับมาเพิ่มเติมให้เนี่ย
อืม
อืม
แล้วก็กระจกไง
โอ้ Believer
Believer ที่มีช็อตที่น้องยืนส่องกระจกแล้วเห็นตัวเองไง
อืม
เอ
เออ
อืม
อ ปกสมุดบันทึกความทรงจำของ First Generation จิวารุเดย์
เมมโมรี่ เอ๊ะ
แล้วนอกจากนั้นมันก็มีตุ๊กตาหมีด้วยนะคะ
ว่า เมบี
อิวาเกะเมบีนะคะ โอ้ยมีนี่ River
ที่เขาเอาตุ๊กตาหมีไปให้คุณผู้ชายปริศนา
อืม
เออ แล้วก็มี
อืม
River ด้วยที่เป็นแบบว่ามีมีสายลุงนะเขา
ใส่ลุง
กูชอบคอมเมนต์มาก River แม่น้ำอืม
อืม
นี่สี่โชดไง
นี่ไงจาบาจ
สุดๆจาบาจ
จะบา
าเลิศ
า
จา
มาก
นอกจากเพลงหลักแล้วยังมีเพลงรองด้วยอีเตอร์เอฟ
ใช่
เนาะ
อืม
มีหูแมวด้วย
โอ้ย เราจะมีพ่อ
วาโลตะ
วาโลตะพีโพ
วรตาวรตาวรตา
วาลา
เราจะ
พีโ
เซ่
มีมีพ่อ
ป
ซึ่งซึ่งอันนี้ก็คือจีจี้ก็เป็นไอ้นี่ด้วยนะ
เป็น
ใช่
เป็น center ด้วยนะ
center
ใช่ใช่
เพลงเนี้ยเออ
จีจี
หมดแล้วเออไปดูกันอีกรอบก็สแกนได้เลยนะคะ
ไปดูเลย
สัญญานะผ่านไปแล้ว
เออ
เราจะไปกินแกง
แก งหม้อ
หม้อ
หอย
ใหญ่
ใหญ่
กันหน่อยนะคะ
ขอข้าวค่ะ
เออ
แกงหม้อใหญ่แสดงว่าต้องเป็น
อ่ะ
feel แบบ
เป็นซิงเกิลที่สองนะ
อ่ะให้พี่แบงค์เดาสิในฐานะที่แบบดู
เออ แกงหม้อใหญ่ ก็จะเป็น
ดูลูกทุ่งดูเพลงมายาวนาน
เพลงช้าเพลงเร็วอะคิดว่า
อ่ะ
เพลงเร็ว
เพลงเร็วแน่นอน
เร็วขนาดไหน
มีแบบจังหวะมีจังหวะขึ้น
เร็ว
มีจังหวะ
มา
ขนาดไหน
ไหนลองเต้นนี่
เออประมาณไหน
แบบนี้
อ๋อ
จังหวะเบา
เหรอ
แล้วคิดว่าแกงหม้อใหญ่ต้องเป็นท่าประมาณไหน
จะเป็นแบบแกงหม้อใหญ่นะ
อุ๊ยอาจจะถูกก็ได้นะ
ถามว่าได้อะไรบ้างเนี่ยกับการนั่งแบบนั่งแบบคออะไรเนี่ย ฮะ
แล้วขอจากใครขอจากนี่ด้วย
แกงหม้อใหญ่อีหล่านะคะ
เขาได้นักร้องอาสยามมา
กูกำลังแกงหม้อใหญ่เลย
train ร้องเพลงลูกทุ่งเลยนะ
ป
คนนั้นคือใคร
คนที่ร้องเพลงก็มันน้อยนี่น้อยนี่น้อยชิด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 เอ
าด นี่หน่อยนี่หน่อยหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยชิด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 มันน้อยใจเธอ
อ เขาชื่ออะไรนะ นี่ตัวแม่เพลงลูกทุ่งเขาชื่อเพลงอะไร
ก็มันน้อยใจ
เอ อ
ตอบไปเลยว่า
ไม่รู้ <laughs> ไม่เพลงอะรู้แต่ว่า
ได้อะไรบ้างอะ
นึกก่อนเดี๋ยวนึกก่อนแล้วขอมันหน่อยนิด
ลองจำผิดเลยตอนเนี้ย ก็มันน้อยนี่หน่อย
ถ้ามันไม่มีอะไรในนั้นไม่ต้องนึกก็ได้นะ เออ
สามแม่ครัว
อ่า
สามแม่ครัวปลากระป๋อง โอ้สีเหลืองกลมกลืนมาก
ง่วง
น้องอีฟ จีจี
อ่าจริง
พี่จี้เลิศอ่ะ
เออ
อ่า
น้องนิว
พาขวัญพาขวัญ
เอาขวัญเหรอ
พาขวัญ
ชอบลุคนี้นะ
พระเอกวีนะคุณคุณนะ คุณ
วิน
อยากจะแกล้งก็แกล้งสังงั้นนะไม่เตือนกัน
ใช่
เออ
สักนิดที่รู้จะเกิดว่าชอบแล้วชักกระแดกลงไปใครจะรู้ทำไงอ่ะ
ลูกทุ่งเลยอ่ะ ไอแพนเค้ก
หยอกหยอกนะเพราะ
ใช่
ใช่น้องวินปะ
รักจึงแกล้งแต่หยอกแรงแรงบางครั้ง
น้องที่เล่น วายไอดอลกับเราอ่ะ จีเจ
แต่ไม่แกล้งกันเลย
เนอ
ออม
ชีวิตความรักพี่คงขาดสีสันยังไง
ชอบอ่ะเสื้อมีชื่อด้วย
แอบดมเช็ดเป็นรอย
เออ
ไม่
เลิศ
พาขวัญ
รับไม่อ่านไม่ไลน์ แอบเดินชนแล้วทำไม่เห็นเอาสิก็แกล้งกันไป
เออ สาวเอิร์ธสาวเอิร์ธสีแดง
แกล้งกันปะเนี่ย
อะไรกัน ถ้าแกยังไงอ่ะ
แกล้งไม่รักเจ็บจะตุย
เออ
รอด
แกล้งไม่คุยเจ็บจะตาย แกล้งแบบนี้แกล้งว่าใหญ่ใครที่ไหนจะไปรัก
หล่อนะพระเอกอ่ะ
ทัน
เออ
เคยมารักมาทุกที
อ่า
จี เจ๊
หรือเป็นแท็กซี่ก็ไม่เป็นไร
เอิร์ธคือลูกทุ่งมาก
แกงแล้วมาสิบสี่กุมภา
เนาะ
เออ
วา
อันนี้แม่ค้าจริง
เออ
ยังไม่โสดแฟนเล
เออ เอ
ย แล้วนี่คือพี่เดินมากับกิ๊ก คันยิกยิกเหมือนโดนแกงหม้อใหญ่ ยิ่งตอนเห็นปอนไก่ทอดเฟรนช์ฟรายรับไม่ได้ บอกเลย โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ยโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ยโอ้ฮะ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 โอ้
สีสวยมาก
ย
สวยมากเลยอ่ะ
โอ้
ไอ้
เหมือนหอภาพยนตร์เลยอ่ะ
น่าใช่
หอภาพยนตร์ นครปฐม
แอบลองแชทเป็นร้อยเขาหาไม่รับไปอ่านไม่ไลน์แทบเดินชนแล้วทำไม่เห็นเอาสิ
น่ากลัว
นี่บอกเข้า
ลูกทุ่งมาก
แกงกันปะเนี่ย
เออ
แกงไม่รันเจ็บจะตุย
เออชุดนี้น่ารัก
ไม่คุยเจ็บจะตาย
ยังคงสีเดิมกันอยู่
เมืองเขา
แกงหม้อใหญ่ใครที่ไหนจะไปรำทัน เคยมารับมาส่งทุกที
ขายอาหารไทยแหละ
แท็กซี่ก็ไม่เป็นไร
ฟิวเสน่ห์ไปจังวะ
แกงลืมดอกไม้สิบสี่กุมภา
แกงิ้วเขาเรียกอะไรนะ
วาเลนไทน์ยังไม่โตแซงเลย
เออมาขวัญ
แล้วนี่คือพี่เดินมากับกิ๊ก คันยิกยิกเหมือนโดนแกงหม้อใหญ่
อันนี้เสียงน้องอีฟใช่ไหม
อุ้ย
ยิ่งตอนเห็นปอนไก่ทอดเฟรนช์ฟรายร้างไม่ได้บอกเลย ยิ่งตอนเห็นพี่เซลฟี่กันนะ ใจน้องมันจะขาด
เออ แกงหม้อใหญ่
แกงหม้อใหญ่
อ๋อเขาหมายถึงแกงจริงๆ แกงที่แกงอ่ะ
แกงไม่รันเจ็บจะตุย แกงไม่คุยเจ็บจะตาย แกงแบบนี้แกงหม้อใหญ่ใครที่ไหนจะไปรำทัน
สิริกัญญา
เคยมารับมาส่งทุกที เปลี่ยนเป็นแท็กซี่ก็ไม่เป็นไร แกงลืมดอกไม้สิบสี่กุมภา
เออ มันก็คืออาสยามอาสยาม
เห็นเห็น เห็นคนแต่งคือบอยเขมราช
ใช่
บอยเขมราช
เออ
เขามีคนแต่งสองคนเออ
บอยเขมราชนี่ก็เคยได้ยินชื่อเขาเป็นนักแต่งลูกทุ่งนี่แหละ
เป็น feel ลูกทุ่งอินดี้
หนูทราบพี่แบงค์
ใช่
อืม เหมือนเขาแบบอยู่หนอง
เป็นลูกทุ่งอินดี้
แถวแถวอยู่หนองคายมั้งถ้าแบบ
เออเป็นอินดี
อืม
อุ้ยเติ้ล
จำไม่ผิดอ่ะ
โอ้เก่งมากนะ
อีเติ้ลทำให้พี่แวนดูแย่มากไปเลย
เออ
แต่เพลงเพลงลูกทุ่งแถวที่อยู่เขาบ้านเขาอยู่หนองคาย เมื่อวันนี้
บอยเขียนมา
อืม
เออบอยเขมราชแหละชื่อก็คุ้นๆอยู่เออเพลงลูกทุ่งเลย
จริตจากการของดนตรีดูมีความแบบว่าเข้าถึงของความเป็นลูกทุ่งได้ง่ายเนอะรู้สึกว่าความเป็นลูกมันจะ ม่วนม่วนแบบเนี้ย
ใช
ฉันช่อบแบบว่าจังหวะที่
เออ
น่าไปเป็นเพลงประกวด
เอาไอ้นี่มาแต่แด่แด่แด
แต่แต่
เอ่อ
แล้วก็เข้าท่อนฮุกเลยอ่ะน่ารักดีจีจี้สวยจังเลยอ่ะลูกจีจี้คือแบบเป็นอะไรก็ได้เลยอ่ะเป็นสาวน้อยตะเกียงแก้วได้ด้วยเห็นจีจี้แล้วแบบสวยแบบนั้นอ่ะ
อืม
ฉันรู้สึกว่าจีจี้ดูเหมือนแบบถ้าอยู่ในหมู่บ้านน่าจะเป็นลูกผู้ใหญ่บ้าน
เออ
ที่แบบว่าที่ที่โดนพ่อส่งไปเรียนกรุงเทพอ่ะแล้วพอกลับมาตอนปิดเทอมก็คือ
สวยเกินอ่ะ
จะเด่นกว่าชาวบ้านเขาอ่ะเข้าใจปะ
เออ
หน้ามันเป๊ะอ่ะ
เออแล้วมันแล้วมันน่าหยิกอ่ะจีจี้อ่ะ
หน้าเป๊ะมาก พาขวัญก็คือไปสุดเลย
จริงฉันชอบพาขวัญลุคนี้
ใส่แว่นไปสุด
เออ
ฉันชอบพาขวัญลุคนี้มาก
เป็นสาวแบบ ลูกแม่ค้า
เออไข่แกงอะ
เออ ใช่แล้วก็อีกน้องคนหนึ่งน้องเอิร์ธอะ
น้องเอิร์ธ
น้องเอิร์ธดูเป็นแบบสาวแบบสาวลูกทุ่ง
เออ
อืม
ดูเชื่อเชื่อเลย
สาวลูกทุ่งเลยเออเชื่อเลยว่านี่คือแบบว่าลูกทุ่ง
อืม
ส่วนน้องอีฟก็จะมีเสียงแบบอะไรอะทุ้มๆหน่อยน้องอีฟสีม่วง
อืม
เออแพนเค้กน่ารักก็มีน้องแล้วก็มีน้องออมน้องออมใครอีกอะอีกคนนึงอ่ะ
อ่า
น้องใหม่
ผมครบแล้วหกคน
ครบแล้ว
หกคนหกสไตล์หกแม่ค้า
จริง
เออหกแม่ค้าทำแกง
แต่เห็นว่ามันก็ไม่ได้สะดิดสะดิ้งเหมือนเพลงเด็กดื้อ
จุกจุกจะจุกจุกจุก
อืม
<laughs> อันนั้น
จุกจะจุกจุก
อันนั้นจะมีความโจ๊ะมากกว่าแต่อันนี้
เออ
เออ
ยังมีความแบบว่า
เรื่อย
อันนี้มีอันนี้มีความรู้สึกความไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรเป็นความแบบร้องจริงร้องจังนะ
ความน่ารักอ่ะ เออ
เพลงนี้มีความ
ๆช่วงเราเรื่องด้วย
เออน้องๆเนี่ยเก่งนะร้องจริงร้องจังนะแบบว่าคือลูกทุ่งเลยอ่ะคือเป็นเพลงที่แบบเป็นเพลงลูกทุ่งอ่ะต้องเป็นคนที่ร้องเพลงลูกทุ่งได้มาร้องอ่ะ
ลูกทุ่งแบบตะโกน
เออสำเนียงลูกทุ่งอะไรเงี้ยต้องมาในเพลงนี้อะไรเงี้ยซึ่งมันลูกทุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ
เออเริ่มเริ่ม
เออใช่มัน
ฉันชอบ
แล้วเริ่ม
มันมัน
มาก
แล้วเออ
ลูกทุ่ง
เออคอนเซปต์อีหล่านะมันก็ต้องเป็นแบบ
อีลา
อีหล่า
อีหล่าเป็นลูกสาวเป็นแบบว่าน้องสาวแบบลูกสาวคำแพลูกสาวแบบลูกลูกสาว
เออ อีลา
เริ่ม
ลูกสาวหล่าบอกเคยไปหน้าจากเทือ
อีลาเออลูกสาวแบบอีลาเออเป็น
เออ
ฟิล
น้องเป็น feel แบบน้องอ่ะ
feel แบบเข้าเมืองตาหลิ่วละ
เออ
เออ
อีกนิดนึงอ่ะอีกนิดนึงอ่ะจะกลายจะกลืนละจะกลืนเหมือนแบบว่าอะไรนะ
ต้องเรียนตาตามเหรอ <laughs>
อีสานสิบปีแล้วว่าบ่ได้แล้ว
เออ
บ่บ่ท่องแล้ว
เอ
ว่าวกรุงเทพบ่ได้
เออ
อ
แล้ว
บอกมาได้แล้ว
รอเลยรอแบบอีล่าเนี่ยในซิงเกิลต่อๆไปรอมีความอีล่าผสม อี ดี เอ็ม เข้ามา
ใช่อยาก
เนาะ
เออ
รอเลยติดตาม
รอเลย
รีมิกซ์
เลย
เออ
พอพอมาเป็นเพลงสองแล้วเรารู้สึก ไม่รู้แหละตำนานมันอาจจะไม่ได้เล่าเหมือนเดิมแต่เฮงรู้สึกว่ากลัวมันจะกลายเป็นเหมือนพวกแบบว่า ไลล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มาปั๊บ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 แล้วก็ ห
หาย
อ่
าย
หายแน่นอนถ้าไม่ช่วยกัน
า
ใช
เอออยากให้แบบ
สนับสนุน
่
เออ
ว่าคงไว้อยู่อีหล่าเนี่ยน่าจะคงไว้ได้นานอยู่นะ
จริง
ใช่
เออ
อีหล่าน่าจะเป็นอะไรที่เหมาะกับสังคมไทยแหละเนาะคนไทยคนภาคอีสานนะตั้งกี่ต้องกี่ล้านคนมาฟังอีหล่ากันหน่อยมาช่วยช่วยกันฟังหน่อย
อืม อืม
คนละวิว
ใช่คนละวิวสองวิวมันมาแบบว่าโอ้เปิดจงเปิดใจให้กับน้องๆเยาวชน เนาะเยาวชนแห่งชาติเนาะ
ต้อง ต้องสนับสนุนนะคะ
ต้องสนับสนุนเลยไอดอลอีสานนะไอดอลลูกทุ่งเนี่ยมันเลิศนะ
เอ
เออนั่นแหละก็ฝากติดตามทั้ง
อ
บี เอ็น เค วงหลักแล้วก็ฝากติดตาม unit ต่างๆของเขาด้วยนะคะ
ค่ะ
ทางเราก็สัญญานะว่าจะมา react ให้ตลอดคุณผู้ชมเหมือนกันสัญญานะว่าจะมาดู react ของเราเนาะขอบคุณมากๆเวลาแบบ react บี เอ็น เค หรือที่เกี่ยวกับไอดอล บี เอ็น เค อะไรเงี้ยอุ้ยคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเยอะชานะคะก็ขอบคุณมากที่ยังติดตาม บี เอ็น เค แล้วก็ติดตามหนังนรงค์อยู่นะคะ
ค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe
และสำคัญที่สุดอย่าลืมกด
กริ่ง
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ